ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มมาติดตามตัวเลขแนวทางน้ำปูศูนย์เจ็ดนะครับ เลขรัฐบาลไทยเฮานะครับ งวดวันที่สิบหกสิงหาคม หกหกนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่าได้ตัวใดนะครับ ครับการนมัสการครับอาจารย์
ครับผมกรารวัสการครับ
อ่ะเจริญพรไป อ่ะ
ต่อนะครับเนาะ
ว่าจะมาตามสูตรทำเงิน
ตาม
สูตรทำเงินมา
สูตร
ครับสูตรทำ
สูตรใช้ได้สูตรใช้ได้ตลอดชีพ
สูตรเนี่ย
ใช้ได้ตลอดชีพ
ครับผม
ธรรมดามีเขามีหลุด
บทที่แล้วเขาตะเลขวิ่งเนาะปูนะ ศูนย์กับหนึ่งเข้าหนึ่ง นะครับเลข เลขประมาณนำกัน เข้าเสยสามสี่ห้า
มันเลี่ยงกันโพด
เลขเรียงกัน
มาสามตัวเลยที
วันนี้เป็นยังไงเดินต่อบ่
ครับผม
จะเลี่ยงคือเก่าบ่
เบิ่งกันได้พี่น้อง
ตามดู
เอฟ ซี ครับผม
ตามดู ใช้ตลอดชีพ ใช้ได้ตลอดชีพ มาแล้ว มาแล้วเลขตาราง
อืม
มาแล้ว อากาศจังอากาศจังสีมีแต่ไปอาหรับหันนะอากาศจัง
รัก
เนาะ
ครับ
มาแล้ว
อืมจับคู่ได้เลยบ่ครับอาจารย์
แล้วพูดนั่นนี่แหละ หาเลขวิ่งมันมันนะ
อืม
หาเลขวิ่ง หาเลขติด สามบวกแปดเท่ากับ สิบหนึ่งเนาะ หลักร้อยว่างั้นนะยังหลักแสนว่างั้นนะยัง หลักแสนหกเลยเนาะ
ครับ
ลักแสนสองหก
อืม
มันสองหกศูนย์ลักลักแสนสองปู
อืม
หลักแสนสอง อืมเลขเด่น
เดือนหนึ่ง เอานะครับเป็นหนึ่งสี่
มันจะมานำกันก็ได้นี่ตัวเลขวิ่งคู่นี่นะ
หนึ่งสี่เจ็ดเนี่ย
มานำจับคู่กันกันได้หมดที่เก่านี่ตัวนี้งวดก่อนมันก็มานำกันหนึ่งหนึ่ง
อืม
ครับหนึ่ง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 ชน
นี่เด้ที่เคยเคยบอกเจ้าไปในเลขวิ่งตัวนี้ยังบ่ค่อยอยากลดแต่บ่ล่างก็บนนะ
ครับผม
หลักแสนบวกเก่านะ
อืม ลักแสนบวกเก้า
เออ
ได้หนึ่งสองสาม
อืม <laughs> เลขวิ่งตัวนี้บ่ค่อยหลุดเด้เมื่อก่อนประศูนย์กับหนึ่งกันเด้
ครับผม เมื่อก่อนศูนย์กับหนึ่ง
โอ้
เออ
วัดนี้ได้หนึ่ง
<laughs>
แสนบวกเก้า
เออ
ที่หนึ่งบวกเอ่อได้หนึ่งสองสาม
บ่ค่อยหลุดเด้บนล่างกับบน
ครับเรียกในตารางมาแล้วพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี เบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องบัดนี้
มัน เลข เลขในตารางมาแล้วดูเลขวิ่งกันชนกัน
ครับ
อืม มีเลขชนกันอยู่ เลขมีเลขในตารางก็มี
หนึ่งกับเจ็ด
มีเลขอยู่นี่ มีเลขอยู่สี่ตัว
ครับ
จับคู่กันได้เนี่ย <laughs>
บนอย่างเดียวมั้งครับอาจารย์
บนล่างชุดนี้ไปทั้งไปทั้งบนทั้งล่างบ่มี
มา โอ้
<laughs> ในชุดนี้บ่มีบนไปทั้งไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ครับผม
<laughs>
สูตรที่ว่าปักหลักเนาะ
อืม
ไปได้บนล่าง
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
ถ้าให้วิ่งวิ่งตัวใดนี่สี่ตัว
มันชนหนึ่งเด่นหนึ่งชนหนึ่ง
ชุดหนึ่งกับเจ็ดเนี่ย
ชนหนึ่งชนชนหมดทั้งสี่ตัวเลยเนี่ยแต่มันอยู่คนละหลัก
อืม
เจ็ดอยู่หลักหนึ่งเนี่ยเจ็ดอยู่หลักหน่วยหลักหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสองสามนี่อยู่อีกหลักหนึ่ง
อืม
แต่ว่าหนึ่งหนึ่งนี่ก็อยู่หลักอีกหลักหนึ่งนี่หลักเดียวกันก็มีนะ
ครับ
ครับ
<laughs> ตัวนี้
จับคู่
ตัวนี้เอา หลักหน่วยบวกแปด เดินขามเดินสามแต้ม
เดินสามแต้ม
อืม
ก็บ่เดินสองแต้มปู
สาม
สองมันบ่ใครเข้า
อืม แต่ตัวนี้ก็ยังเขาเนี่ยรุดเนี่ย แต่ตัวนี้ยังบ่ค่อยบ่ค่อยรุดในตัวหลักแสนบวกเก่านะ ถือว่าคงที่อยู่ถือว่า หลักเลขวิ่งนี่
ครับ
<laughs> ตัวนี้นะ จับคู่
ครับผม
มันจะเหลือเลขนี่นะ หาเลขที่บ่มานำกัน หาเลขเด่นหลายๆตัวมาใส่กัน หาเลขเด่นเด้อ ยืมสูตรผู้อื่นมาใช้ ยืมเลขสูตรผู้อื่นมาใช้ ตัดตัวนี้ออก ตัดตัวนี้ออก
หกสองเจ็ดสามตัด
อืม เลขเด่นจะเหลือ เดี๋ยวจะแค่ไหน
กับเดี๋ยวสามคู่
เลขเด่น ชุดนั้นเป็นชุดรอง
ครับผม
<laughs>
เดี๋ยวหกสาม
อืม
แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม
อืม
ตัวรอง
อืม
เด่นสามคู่
อืม
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
อืม
อ่ะ แอดจะเอาลงตัวเลขเด่นให้พี่น้องนะเราท่าน เอฟ ซี เบื้องในสูตรของปูก็ได้
อืม ตัวกันอยู่
นะครับ
ตัวกัน กันตัวเดียวพอแล้ว
เด่น
อืม
หกหนึ่ง
อืม ตัวกันตัวนี้
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะพี่น้องตัวเด่น ตัวกันตัวร่องนะครับ
อืม
กันให้ตัวเดียวปู
หืม
ตัวกันกันสักสามแปดสามเท่านั้น
มันมีกัน
หรือติดหรือติดแปด
มันมีกันตัวเดียว ลัก ถ้าจะวิ่ง ลักเลขวิ่งมันก็มีอยู่แค่ มันจะมาบนมาล่างทั้งบ่จักได้ตัวนี้เด้อเลขวิ่งนะ
ครับผม
อืม มันชนกันอยู่นี่ เลขวิ่งเด้อ มันชนกันอยู่สองตัวนี้
แล้วก็หก
อืม
แล้วก็หกจะคือเด่นหนึ่งติดหนึ่งกัน
ตัวนี้นำตัวหนึ่ง อันนี้สูตรนี้
ครับผม
อืม
เดี๋ยวตัวเด่นที่มันชนในหลายสูตรมีตัวนี้ สามกับหกมาได้ทั้ง สูตรหนึ่งมาได้ทั้งล่างทั้งบน
ครับ
สามหกอืมปู
อืม มันจะมานำกันออดหลอดอีกกับบ่จัก
อืม
<laughs> ช่วงนี้มานำกันได้ตลอด
ครับ
<laughs> เด็กมัน
สามหกหนึ่งขึ้นแล้ว
อืม เดี๋ยวตามสูตรนี่มันชนตัวเด่นมันชนหนึ่ง บ่แน่ตัวชนในหลายอาจจะบ่มา
บัดนี้
<laughs>
ระหว่างสามหกหนึ่งนี่ ปูจะเน้นตัวใด
อืม
ระหว่างสามตัวนี่
เน้นเน้นให้หกกับหนึ่งนั่นแหละ
อืม
เน้นหกกับหนึ่ง
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อืม เน้นให้ตัวนี้
กับเจ็ดสอง
อ่า
ครับ
ตัวกันนี่เด่น
เจ็ดสาม
เอาครับผม
อ่า
เลขวิ่งบนล่าง
หกสองตัดเนาะ
หกสองเจ็ดสามตัด
หกสองเจ็ดสามตัด
สูตรทำเงิน อย่าบอกนะว่าจะมาตามตาราง เจ้าคือบ่เขียนตารางให้เพิ่นเนี่ย เจ้าเผื่อเพิ่นจับเอานำตาราง
แต่ล่างเลข
นี่เด้ตารางมัน
อ๋อครับผม อ่ะเลขให้แต่ล่างให้พี่น้องดูสิ
ก็แล้วผมจับออกไปคู่นี่ละ
อืม เขียนเอาแต่ล่าง
ตัวตัวเด่นหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองส่วนหกสองเจ็ดสามตัด
อืม
ตัวกันตัวร่องกับแปดหนึ่งแปดสองแปดสามหกสามครับ
อืม
หก
อ่าเด่นบนล่างสามหกหนึ่ง
เจ็ด แปด
ครับสี่
หนึ่งสองสาม
อืม
หนึ่ง
เดี๋ยว
สองสาม
อืม
อ่ะเรียงกันแต่ล่างพี่น้องซี่วิ่นได้นี่ด้วยนะปูเนาะ
อืม
เอานี่เลยเนาะ เอฟซีเนาะครับปู่ศูนย์เจ็ดสูตรทำเงินนะครับเด้อบนล่าง
อืม อืม
สามหกหนึ่งครับจับคู่หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหกสองเจ็ดสองแปดสองหกสามเจ็ดสามแปดสามเน้นหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองครับส่วนแปดหนึ่งแปดสองแปดสามหกสาม
อ้าว
เอฟ ซี มักก็เอาตรงๆมาครับปู่
ลางเทื่อก็กลับ
มึงเถื่อกับกลับอยู่เนาะ
อืม กลับไว้นำ
ครับ มักกับกลับตัวไว้นำ
ก็ไปนำเนาะปูเนาะ
อืม กลับไว้นำ
นะครับเนาะไปโศกๆมันๆกัน
อ่ะครับตามนี้พี่น้องเอฟซี
เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม